อาร์ต พศุตม์ฟาดต่อเกรียนคีย์บอร์ดวัย หกสิบ ปี ถึงขั้นยกมือกราบอ้อนวอน ฟาดต่อไม่รอแล้วจ้า สำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ที่เริ่มเอาจริงกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดพิมพ์ข้อความด่าใน ไอ จี ซึ่งหลายคนเริ่มมีหมายเรียกไปถึงหน้าบ้าน ก็รีบเข้ามาไดเรกส่วนตัวขอโทษหนุ่มอาร์ตทันที แต่งานนี้เจอคนจริง เพราะไม่มีการยอมความและจะรับคำขอโทษเป็นชุด PPE จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน ชุดเท่านั้นซึ่งเคสแรกฟ้องไป ห้าหมื่น บาท โดยจะนำไปเปลี่ยนเป็นชุด PPE มาบริจาคทั้งหมด และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของอาร์ต ได้แคปภาพบทสนทนาของตนเองกับเกรียนคีย์บอร์ดหญิงวัย หกสิบ ปี ที่ส่งภาพมากราบขอโทษ โดยยืนยันว่าไม่ได้ว่าอาร์ต แต่ว่าคนที่ทำไม่ดี พร้อมอ้อนวอนขอความเมตตา อ้างตกงานไม่รวย ให้อภัยสักครั้งเถอะ จะไม่เมตตาคนไทยด้วยกันบ้างหรือแต่งานนี้หนุ่มอาร์ตไม่รับคำขอโทษก่อนจะตักเตือนไปด้วยว่าสนุกปากลำบากเงินครับ พร้อมบอกว่าอายุ หกสิบ แล้วเดินทางลำบากหน่อยสู้ๆ และขอเป็นชุด PPE จำนวน ห้าร้อย ชุดพอ รวมถึงแคปชั่นอีกว่ามีสีรูปอ่านให้หมดเมื่อเจอหมายเรียกอารมณ์สำนึกผิดจะมาทันที ด่าผมแล้วรวยขึ้นไหม ด่าผมแล้วได้งานทำไหม ฟาดต่อจากพ่อพศุตม์สังคมบูลลี่ต้องลดลงโดยมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมเม้นใต้โพสต์อีกว่าไม่ได้สะใจนะคะ แต่บางครั้งก็ต้องได้รับบทเรียน รับบทแก่หนึ่ง รับบทนางตกงานหนึ่ง รับบทคนจนหนึ่ง รับบทคนไทยด้วยกันหนึ่ง ห้าร้อยชุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ